ทีนี้เรามาดูว่าทำไมต้องเป็นเจลเทคโนโลยีด้วย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่เป็นเจลเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยอาหารเสริมไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเราก็กินแบบเม็ดๆกันมาตั้งนานตั้งนานจริงไหมครับ แบบเม็ดเนี่ยนะครับปัญหาคือว่าเรารู้ได้ยังไงครับว่ามันดูดซึมเข้าไปในร่างกายเท่าไหร่ นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเนี่ยไออาหารเสริมแบบเม็ดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันได้ออกฤทธิ์อย่างที่มันต้องการไหมเช่นบอกว่าตัวนี้สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้สามารถป้องกันโรคนั้นโรคนี้เนี่ยถ้ามันไม่เข้าสู่กระแสเลือดมันจะออกฤทธิ์ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับอย่างรูปนี้เอ็กซเรย์เห็นชัดเจนครับว่าตัวเม็ดอาหารเสริมนะครับ ที่ออกมากินจากปากลงมาจนถึงอุจจาระออกมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับยังติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่สามารถ ดูดซึมได้ยังเป็นเม็ดๆสวยงามอยู่เลยเห็นชัดเลยเป็นเม็ดกลมกับเม็ดรีนะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่แตกตัวเข้าสู่กระแสเลือดผลที่ทราบก็คือไม่ได้ผลนั่นเองจริงไหมครับ ทีนี้เอเจลเราก็เลยคิดนวัตกรรมใหม่นะครับจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยใช้ gel matrix เป็น base นะครับของทุกๆซองของเจลนะครับในทุกๆซองเนี่ยนะเราจะคนใหม่ก็จะทราบว่าในนี้มันจะมีตัว นิ่มๆๆๆอะไรอยู่ข้างในสักอย่างหนึ่งในนี้ที่นิ่มๆอยู่ข้างในเนี่ยก็คือเป็น gel matrix ซึ่งสกัดจาก guar gum กับ xanthan gum นะครับ guar gum กับ xanthan gum ก็มีหน้าที่เป็นตัวดูดซับหรือดึงน้ำเอาไว้ที่ตัวของมันจุดสีฟ้าๆก็แทนสัญลักษณ์ของน้ำนะครับเมื่อดึงน้ำไว้ในตัวของมันเขาก็จะใส่นะฮะสารอาหารต่างๆลงไปเช่นวันนี้ที่จะพูดยกตัวอย่างอย่างซองนี้นะ SLM เนี่ยนะครับนะเราก็อ่านกันสบายปากเลยว่าสลิมนะจริงๆมันก็อ่านไม่ออกนะว่าเป็นสลิมนะ SLM หรือสลิมก็ได้เรียกสลิมก็ได้นะครับ เราก็ใส่ฮูเดียกับใส่ Garcinia cambogia เข้าไปเมื่อใส่เข้าไปฟอร์มที่เราเตรียมสารอาหารทุกตัวเนี่ยเราเตรียมในฟอร์มที่เรียกว่า prehydrate นะครับภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าตัว พร้อมดูดซึมน้ำนะ prehydrate เมื่อมันมาเจอน้ำในนี้นะครับมันก็ดูดซึมน้ำกลับเข้าไปในตัวเซลล์ของมันใหม่มันก็พองขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นสารอาหารที่กลับคืนสู่ลักษณะที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดแล้วสารอาหารทั้งหมดของ agel ก็ต้องขอบอกว่าเป็น 100% natural คือธรรมชาติ 100% นะครับ ความสำคัญของเจลเทคโนโลยีเนี่ยมีความแตกต่างจากเป็นเม็ดอยู่ 2 ข้อนะครับข้อที่1นะครับใครเป็นงาน Manager Camp แล้วเนี่ยนี่คือ Advantage นะครับ Advantage ของมันนะครับมีอยู่ 2 ข้อทุกตัวก็ตอบเหมือนกันคือ Advantage คือข้อเด่นข้อดีที่ตัวอื่นไม่มีนะครับ1คือมันสามารถกินได้ตามเวลาที่ต้องการสะดวกในการพกพานะครับตัวนี้เนี่ยทำไมถึงสะดวกนะครับอ้าวใครในห้องนี้เคยกินยาเม็ดบ้างยาเม็ด ยาหรืออาหารเสริมเม็ดก็ได้นะครับสมมุติว่ายาเม็ดหมอสั่งให้กินเนี่ยยาตัวนี้นะคุณเอาไปกินแก้นั้นแก้โรคนั้นเจ็บคออะไรแล้วแต่เนี่ยกินวันละ3เวลานะเช้าเที่ยงเย็นครบ7วันหมอให้ยาคุณไป21เม็ดครบ7วันเนี่ยยาเราเหลือไหม เอาใครกินยาแล้วตัวเองเหลือมั่งหมอบอกครบแล้ว7เหลือโอ้โหนี่เหลือเกือบ 70-80% จริงไหมและจริงประชากรทั่วไปก็เป็นแบบนี้ครับในเมื่อยาที่ให้ไป 100% เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่กินกันเหลือแสดงว่ากินไม่ครบ ฉะนั้นมันออกฤทธิ์ได้ 100% ไหมนี่ยังไม่พูดว่ามันดูดซึมได้หรือเปล่านะ แค่กินยังกินไม่ครบเลยนะครับทำไมกินไม่ครบล่ะ มันไม่สะดวกจริงไหมครับถึงเวลาตอนบางทีเช้ารีบออกมาทำงานยาตัวนี้ต้องกินก่อนอาหารบางตัวบอกต้องกินหลังอาหารบางตัวบอกต้องกินพร้อมอาหารเคยเห็นใช่ไหมครับรู้จักไหมพร้อมอาหารเขากินกันยังไง นะค่อนข้างลำบากเล็กน้อยนะครับต้องกินข้าวไปครึ่งจานเสร็จแล้วกินยาตัวนั้นจะเป็นเม็ดจะเป็นน้ำอะไรแล้วแต่เสร็จแล้วกินข้าวต่อครึ่งจานเนี่ยนะฮะอย่างนี้เรียกว่ากินพร้อมอาหารลำบากไหม นะครับแล้วบางทีคนไทยเรามื้อเช้าไม่ค่อยได้กินอะไร ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ต้องบอกว่าผิดนะครับมื้อเช้าไม่ค่อยได้กินอะไรรีบออกมาทำงานนะครับคนในกรุงเทพเนี่ยก็เลยไม่รู้จะกินครึ่งจานยังไงวะเนี่ยเพราะมันไม่ได้กินอะไรอ่ะก็เลยขาดมื้อเช้าบางทีมื้อเที่ยงกะว่าจะมากินมื้อเที่ยงรีบอีกแล้ว นะฮะพักเที่ยง1ชั่วโมงเนี่ยจริงๆให้เวลากินตั้งชั่วโมงนึงเนี่ยแต่มีเวลาช้อปปิ้งสัก45นาทีนะฮะจริงไหมโดยเฉพาะบางคนตลาดอยู่แถวๆที่มันมีซอยละลายซับมีตลาดอยู่เนี่ยนะที่ทำงานอยู่แถวๆนั้นเนี่ยนะครับนะจะเป็นเวลาช้อปปิ้งสักตั้ง45-50นาทีถึงเวลากินแป๊บเดียวเองอะนะพอกินแป๊บเดียวลืมอีกแล้วตอนช้อปปิ้งก็ลืมกินเพราะตอนไปช้อปปิ้งสามารถกินได้ไหมไม่ได้พอจะกินอาหารกินข้าวกินปลาเสร็จวิ่งกลับมาทำงานที่โต๊ะคอมพิวเตอร์คนมนุษย์ทำเงินเดือนก็เป็นแบบนี้ลืมกินอีกไหมครับลืมอีกแล้วนะเอาเดี๋ยวคือมื้อเย็นค่อยกินทีนี้มื้อเช้าก็ไม่ได้กินมาเม็ดหนึ่งมื้อเที่ยงก็ไม่ได้กินมาเม็ดหนึ่งมื้อเย็นล่อไป3เม็ดเลยเนี่ยทำได้ไหม ไม่ได้นะครับเราเรียกว่ายามจะ overdose ก็เลยกินเม็ดเดียวนะถ้าสมมติเพราะตอนเย็นเริ่ม relax เริ่มผ่อนคลายเริ่มที่จะไม่ค่อยมีอะไรรีบเร่งแล้วก็กินได้แค่เม็ดเดียวบางทีผมให้ยาคนไข้ไปเนี่ยนะครับกลับมาเหลือเกินครึ่งฮะ นะมีอยู่คนหนึ่งเหลือเชื่อเลยผมไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดได้นะฮะให้ยาไปเมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะผมสั่งยาไปประมาณ3เดือนเนี่ยนะคุณป้ามาบอกว่ายาเพิ่งหมดเมื่อเดือนที่แล้ว นะ ป้ามาหาผมเมื่อประมาณปี49 48 49อ่ะนะครับผมก็ดูประวัติป้าทำไมยาเพิ่งหมดเนี่ยนะผมย้อนไปดูโอ้โหป้ามาหาผมตั้งแต่ปี48 49อ่ะแล้วผมสั่งยาไปให้ป้า3เดือนนี่วันนี้ยาป้าเพิ่งหมดเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นะครับจะเอาได้ผลดีไหมครับคุณป้าคนนี้ที่กินยา นะไม่ได้ผลแน่นอนครับแต่แกก็อุตส่าห์กินมาเรื่อยๆ3ปีนะฮะเพิ่งจะหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จึงออกแบบมาให้สามารถกินได้สะดวกครับพกพาสะดวกอยู่ตอนไหนก็กินได้และจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้น้ำแล้วกินได้ทุกสถานการณ์อยู่ในรถไฟฟ้ากินได้ไหมครับ ใครเคยฉีกเจลกินรถไฟฟ้าบ้างมีไหมครับนะฮะ ขับรถมากินได้ไหมขับรถนะครับกินได้อีกไปเดินตลาดกินได้ไหมและควรกินในตลาดด้วยนะครับจริงไหมครับมันออกฤทธิ์ดีมากเลยนะครับทำให้เราร่ำรวยขึ้น <laughs> นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันกินได้ทุกสถานการณ์ครับและเมื่อกินทุกสถานการณ์เนี่ยนะครับเราก็ได้สารอาหาร 100% เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราแนะนำว่ากินโดยทั่วไปก็คือวันละซองเดียวเองนะครับก็ได้สารอาหาร 100% นี่คือแค่ได้กินนะครับบางตัวก็ไม่ได้กินอีกคำตอบหนึ่ง ยิ่งสุดยอดกว่านั้นอีกครับ ต่อให้ตัวสมมติเรากินยาเม็ดได้ 100% ก็จริง แต่เราก็ไม่รู้ยาเม็ดนั้นได้ดูดซึมจริงหรือเปล่า อันที่ 2 คือเมื่อกี้1ได้กิน อันที่ 2 ได้เข้ากระแสเลือดครับ สมรรถะชีวภาพหรือ bioavailability ของตัวเจลเนี่ยนะครับมันเป็นอาหารที่ย่อยสลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสามารถที่จะกินโดยที่ดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดโดยดูดซึมมากๆ บริเวณลำไส้เล็กนะครับบริเวณลำไส้เล็ก ซึ่งจะทำให้ผลของการดูดซึมตรงนี้ ถ้าคนนั้นไม่มีปัญหาลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบต่างๆเนี่ยนะครับดูดซึมได้เกือบ 100%นะครับหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 75-85%ถ้าเขามีปัญหากระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบซึ่งผนังลำไส้เขาทำงานได้ไม่เต็มที่ ต่อให้แค่ 75%เนี่ยมันก็ยังมากกว่าแบบเม็ดนะครับเพราะแบบเม็ดเนี่ย การดูดซึมแย่มากๆ บางชนิดเชื่อไหมครับ ดูดซึมไม่ถึง 1% 0.1 0.6%ก็ยังมีบางชนิด บางชนิดดูดซึมได้ 10% 20%อย่างมากที่สุดผมเห็นอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากที่สุดแหละที่เป็นเม็ดๆนะครับ ฉะนั้น กินเข้าไปได้เต็มที่ กินเสร็จดูดซึมได้อีกนะครับ ฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นจากการใช้เอเจลเนี่ยจึงเกิดฤทธิ์อย่างค่อนข้างชัดเจนกว่ากินตัวอื่นๆ ที่เคยกินมานะครับ นี่ในแง่ทางการแพทย์นะครับ